สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม พบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับรายการที่มีสาระที่จะนำมาสื่อสารให้กับผู้ประกันตนผู้ที่ใช้แรงงานประจำทุกๆวันกันนะครับ เงินชราภาพประกันสังคมไม่ได้หายไปไหน เงินสามส่วนของผู้ประกันตนแบ่งได้ด้วยหรือเป็นคำถามของผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน แบ่งแยกได้ด้วยหรือและแบ่งแยกอย่างไร และที่สำคัญมอบให้ใครได้บ้าง เรื่องของเงินชราภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคม ผู้ที่ใช้แรงงานหลายคนหลายท่านไม่ทราบหลายคนไม่รู้ซึ่งหากเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนแรกเดือนธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ส่งเงินสมทบด้วยตนเองหลังจากสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ภายใน หก เดือนต่อจากการสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ถือว่าผู้ประกันตนมีเงินชราภาพประกันสังคมทุกคนและที่สำคัญก็จะได้รับเงินชราภาพตรงนี้คืนทุกคนเช่นกันเมื่อเกิดสิทธิ์หรือเมื่อครบกำหนดเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดเงินชราภาพนั้นแบ่งได้เป็นสามส่วนรู้หรือไม่นะครับและสามส่วนจากเงินของผู้ประกันตนนี้ใครได้บ้างมาทำความเข้าใจสำหรับเงินชราภาพประกันสังคมนะครับที่ว่าแบ่งเป็นสามส่วนนั้นแบ่งได้แต่กรณีที่แบ่งได้ผู้ประกันตนจะต้องถึงแก่ความตายหรือเสียชีวิตก่อนที่ผู้ประกันตนจะมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเท่านั้นถึงจะแบ่งเงินตรงนี้ได้ซึ่งกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตลงก่อนกำหนดเงินชราภาพตรงนี้จะไม่คืนเข้ากองทุนประกันสังคมกันนะครับเงินชราภาพตรงนี้จะไม่ตกเข้าสู่กองทุนประกันสังคมอย่างแน่นอน เงินชราภาพตรงนี้จะจ่ายคืนให้กับทายาทหรือเรียกว่าเงินชราภาพของผู้ประกันตนที่เสียชีวิต นั่นเอง ทายาทก็จะได้รับคืนทุกบาททุกสตางค์กันนะครับ ซึ่งเงินชราภาพตรงนี้ที่ทายาทผู้ประกันตนจะได้รับขอแบ่งเป็นสามส่วน และแบ่งจ่ายให้ใครได้บ้าง เรามาทำความเข้าใจกัน ส่วนที่หนึ่ง เป็นเงินก้อนบำเหน็จ ถึงแม้ว่าผู้ประกันตนที่เสียชีวิตลงจะส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าก็ตาม ทายาทของผู้ประกันตนที่เสียชีวิตก็จะได้รับเงินก้อนชราภาพ เป็นเงินก้อนเท่านั้น อาทิเช่นผู้ประกันตนที่มีการส่งเงินสมทบเท่ากับจำนวนงวดสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดงวด เกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดถือว่าจะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพก็ตาม เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตลง เมื่อเช็คนะครับยอดเงินในประกันสังคม มีเงินส่วนของผู้ประกันตนเท่ากับ แปดหมื่น บาท มีเงินส่วนของนายจ้างสมทบเท่ากับ แปดหมื่น บาท เงินสมทบจากทางรัฐบาลอีก สองพันสามร้อย บาท หมายความว่าผู้ประกันตนที่เสียชีวิตลงมีเงิน ของผู้ประกันตนเอง แปดหมื่น บาท มีเงิน นะครับส่วนนายจ้างสมทบ แปดหมื่น บาทเท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท แล้วก็ยังมีเงินส่วนรัฐบาลสมทบอีก สองพันสามร้อย บาท รวมเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนตรงนี้เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสามร้อย บาท ทายาทจะได้รับเงินเป็นก้อนทั้งหมด โดยเป็นก้อนทั้งหมดจะแบ่ง ให้กับทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่ากันหมดทุกๆคน ขอยกตัวอย่าง นะฮะขอยกตัวอย่าง ผู้ประกันตนที่เสียชีวิตมีพ่อแม่ ภรรยาและลูกที่จดทะเบียนสมรส ถูกต้องตามกฎหมาย เงินก้อนตรงนี้จะแบ่งเป็นสี่ก้อนเท่าๆกันนั่นก็หมายความว่า แต่ละคนจะได้เงินก้อนบำเหน็จตรงนี้เท่ากับคนละ สี่หมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถ้วน แต่หากผู้ประกันตนที่ไม่มีลูกไม่มีภรรยา เงินตรงนี้ก็จะแบ่งให้พ่อแม่เท่าๆกัน หรือพ่อก็จะได้รับเงินบำเหน็จตรงนี้เท่ากับ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจาก เงินทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสามร้อย บาทเป็นต้น แม่ก็จะได้รับเงินตรงนี้เท่ากับ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่าๆกับพ่อเป็นต้น อันนี้คือเงินส่วนที่หนึ่งของผู้ประกันตนที่เสียชีวิต ส่วนที่สอง ได้แก่เงินสงเคราะห์การตาย หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบ ระหว่าง สามสิบหก เดือนขึ้นไปแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน ประกันสังคมจะจ่ายเงินสงเคราะห์การตายเป็นจำนวนเท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย สอง เดือน และถ้าก่อนถึงคำตายผู้ประกันตนได้ส่งเงินสมทบมาแล้วตั้งแต่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ เดือนขึ้นไป นะครับ ประกันสังคมก็จะจ่ายเงินสงเคราะห์การตายเท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย หก เดือน เป็นต้น ซึ่งเงินตรงนี้ เงินส่วนที่สองตรงนี้ เงินสงเคราะห์การตายตรงนี้ ผู้ประกันตนสามารถทำหนังสือมอบให้คนอื่นได้ ไม่จำเป็นจะต้องให้กับพ่อแม่สามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ มีการแก้ไขกฎหมาย พระราชบัญญัติเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา เดิมกฎหมาย ให้เฉพาะพ่อแม่ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น แต่เมื่อมีการแก้กฎหมายตั้งแต่ นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่สี่ เงินตรงนี้สามารถ ทำหนังสือมอบให้ใครก็ได้ อันนี้เป็นเงินสงเคราะห์การตายส่วนที่สอง และก็ส่วนที่สาม เป็นเงินค่าทำศพ กรณีที่ผู้ประกันตน ส่งเงินสมทบหนึ่งเดือนภายในหกเดือน จะได้รับเงินเหมาจ่ายค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท โดยเงินตรงนี้ ใครก็ได้ที่เป็นผู้จัดการศพจะได้รับเงินเหมาจ่ายค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท เห็นไหมครับ เงินประกันสังคมที่ท่านส่งทุกๆเดือน นะครับ ตั้งแต่เดือนแรกเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ไม่ได้หายไปไหน ถึงแม้ว่าผู้ประกันตน จะเสียชีวิตลงก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงก็ตาม ก่อนที่ผู้ประกันตนจะมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีก็ตาม เงินตรงนี้ก็จะคืนให้กับ ทายาทสายตรง นะครับ ที่ผู้ประกันตน นะครับ จะได้รับหรือที่ญาติของผู้ประกันตนจะได้รับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์และหายข้อข้องใจสำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลย นะครับ อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยการกดแชร์ กดติดตามให้ด้วย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ